สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์ ไอ จี ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เราเข้าไปที่หน้า Google ค่ะ แล้ว search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ขีดออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ขีดออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ เข้ามาถึงหน้าแรกนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน แปด ตัวค่ะ แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะ เพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่แอดทำให้นะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ เรานะคะ แจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้เรานะคะดูตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะ แล้วเลือกคำว่า Instagram นะคะ หลังจากนั้นดูตรงคำว่าบริการค่ะ แล้วเลือกคำว่าเพิ่มไลค์รูป ไอ จี ต่างชาติค่ะ แล้วเรานะคะก็นำลิงก์ ไอ จี ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวางค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ หลังจากนั้นกดส่งได้เลยค่ะ
จากโพสต์นี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีคนกดไลค์อยู่ที่ศูนย์คนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราเพิ่มไลค์ไปแล้วเนี่ยยอดไลค์ของเราจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ เราจะเห็นนะคะว่ายอดไลค์ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะสนใจอยากปั๊มไลค์รูป ไอ จี แบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ขีดออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ขีดออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ